สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับ ตามสัญญาครับมื้อนี้ มาฝึกกลองยาว วิดีโอที่สองหรือคลิปที่สองนะครับ หลังจากที่ลงไปแล้วกลองยาวหนึ่งเนาะครับ มาเอามาเคียงสายเลยครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมีร่วมเป็นมีลามี ผมสิขอทบทวน วิดีโอที่หนึ่งแล้วก็ต่อด้วยวิดีโอที่สองเฮาสิฝึกมื้อนี้เนาะครับ กะประมาณนี้นะครับ มามาที่นี่เฮามาเอาตัวโน้ตครับ กลองยาวสองเนาะครับ แถวแรกครับ ลาโดเลโดลาเลโด ทีลาซอนลาโดเลซอนมี เอาไหมครับ แถวแรก ลาโดเลโดลาเลโด แถวที่แรกครับ แล้วก็ต่อด้วยทีลาซอนลาโดเลซอนมี เลซอนมีนี่ ซอนนี่ตบ ดีดสายหนึ่งกับตบซอน เลแต้วมี เอาไหมครับ ต่อไปแถวที่สองครับ ลามีซอนมีเลโดลาโดเลมี ต่อด้วย ซอนลาซอนมีเลมีซอนโดเล เอาไหมครับแถวที่สองครับ ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ ลาโดเลซอนมีเลมีซอนลา ลาโดเลซอนมีเลมีโดซอนลา ลาโดเล ซอนมีเลมีซอนลา ครับแล้วก็ต่อด้วย ซอนมีเลมีซอนลา ซอนมีซอนลาซอนมีซอนเล ครับเอาแถวที่สามไหมครับ ลาโดเล ซอนมีเลมีซอนลาซอนมีเลมีซอนลาซอนมีซอนทีลาซอนมีซอนเล เอาไหมครับแถวที่สามครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สี่ครับ มีเลดนลาโดเลมี มีสายเป่าครับ เลดน เลโดนะครับ เอาสำเนียงมันเป็นดน เลดน ดีดปล่อย เป็นดนครับ มีเลดน โดเลมี ลามีซอนมีเลโด ลามีนี่ลา ลาสายสองเป่าครับ มีกับสายหนึ่งเป่า ครับเอาไหมครับแถวที่สี่ ครับ มีเลดน เล่เล่เฮาบ่ดีดครับเฮาตบเอา แล้วก็มาดีดดน ครับดีดปล่อย เป็นลูกฝึกได้ดีมากๆนะครับ ครับ เอาไหมครับแถวที่สี่ ครับต่อไปเป็นแถวที่ห้าครับ ซอนมีเลมีเลโดลาเลโด ครับ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อกันครับ ต่อไปแถวที่หกแถวสุดท้ายครับ ซอนซอนซอน ซอนซอนซอนมีเล มีเลโดลาโดเลลาโด ครับบาทที่นี่เข้ามาทบทวนแถวที่หนึ่งหอดแถวที่หกครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับให้เฮาแคปหน้าจอแล้วมาจด จดทางที่ดีนะครับ ให้ทอง ทองสิดีมากๆนะครับ ลาโดเลโดลาเลโดทีลาซอนลาโดเลซอนมี ขันว่าเป็นทองตัวโน้ตกับเป็นน้อยครับ น้อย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  ครับลองเบิงลองเบิงครับ บัดที่นี่ เข้ามา เอาตอนไอ้วิดีโอที่หนึ่งที่ผ่านมากับวิดีโอที่สองนี่ต่อกันครับ ทบทวนเลยเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วก็จดเอานะครับ ทางที่ดีให้เฮาอ่านอ่านแล้วก็ท่องมันสิไปได้ไวนะครับ กับเฮาเข้าไปฟังใน YouTube กลองเหย้าโบราณนะครับ กลองเหย้าโยนๆแบบโบราณนะครับ เป็น เป็นเป็นกลองเหย้าโบราณวันดอกครับโยนๆครับ คันแม่นไล่แห่กับฟ้องฟ้อนไปตอนแรกฟ้อนเร็วๆไปบาดเมื่อยแล้วก็ มาเฮ็ดกลองเหย้าโยนๆฟ้อนหวานๆนะครับผมลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่ากลองยาวโบราณ โยนโยน <laughs> ครับมา เข้ามาทบทวนอีกเทื่อนึงนะครับ บ่เห็นเนาะครับเนาะ กับประมาณนี้นะครับ ให้เฮาฝึกดูๆครับ สิ่งสำคัญก็คือเฮาเคียงสายให้มันถึกนะครับ เคียงสาย A ไมเนอร์ มีลามี ดีดไปเลยครับ บ่ต้องย้านผิด ครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นสอนไว้ว่า พิณในมือเฮาเคียงให้มันถึก ดีดไปเลยบ่มีผิดสำคัญว่ามันสิม่วนหน่อยหรือม่วนหลายเท่านั้นเนาะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอา อ่าน แล้วก็ท่อง ลาโดเลโดลาเลโดทีลาซอนลาโด เลซอนมี ผมเชื่อว่าญาติพิณที่ท่องได้ง่ายเพราะว่ามันได้สำเนียงกลองยาว กลองยาวลำมะนานะครับสมัยแต่กี้ น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อย น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยนั่นแหละครับเฮาใส่บ่บ่เอาโน้ตก็เอาน้อยก็ได้วันเดียว ให้เฮาท่องท่องทีละแถวแล้วก็มาฝึกนะครับ ลาโดเลโดลาเลโดทีลาซอนลาโดเลซอนมี ครับลองลองเบิ่งลองลองเบิ่งครับบ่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 มีหยังเสียหายครับบ่ต้องคิดหยังหลายคือแต่ว่าผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเอาตัวโน้ตมาส่วนพี่น้องฝึกนิ้วบ่ให้นิ้วเหงาเนาะครับ สำหรับวิดีโอที่สองนี่นะครับลายกลองยาวก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึกบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ